สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปเจอทุเรียนแม่วางที่ แปดเก้า พลาซ่าค่ะ ใครสนใจเดินไปข้างหลังที่ แปดเก้า พลาซ่าเลยนะคะ ทุเรียนจะขายถึงปลายเดือนกรกฎาหรือจนกว่าทุเรียนจะหมดนะคะ ประมาณเดือนสิงหาเขาจะเริ่มเปิดสวนให้เยี่ยมชมค่ะ มาที่นี่เราจะได้เจอเจ้าของสวนตัวจริงค่ะ น่ารักและเป็นมิตรมากเลยนะคะ มาซื้อทุเรียนที่นี่ถ้าไม่ดีเปลี่ยนให้เลยค่ะ ไม่ยัดเยียดลูกค้าให้ซื้อนะคะ แนะนำให้เลือกซื้อในตู้ได้เลยนะคะ เพราะว่าจะเลือกเนื้อตามที่ต้องการได้ง่ายกว่าค่ะ มาถึงคุณป้าเขาก็ให้ชิมฟรีเลยนะคะ ทุเรียนที่นี่หวานมันอร่อยมากเลยค่ะ รีบมานะคะ จนกว่าสินค้าจะหมด เดือนสิงหาไปเจอกันที่สวนค่ะ ต้นทุเรียนก็มีนะคะ ไปซื้อที่สวนคุณป้าได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปเจอทุเรียนแม่